ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
แทบตะลึงเดินมายังไงถึงก่อนเรือเร็ว หลวงพ่อจงมาร่วมพิธีฉลองศาลา หลวงพ่อปานให้คนไปตาม ยังรดน้ำมนต์ที่วัดอยู่เลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่า เรื่องนี้เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ในสมัยที่หลวงพ่อปานมีชีวิตอยู่ วันนั้นท่านจะทำงานอะไรอาตมาจำไม่ได้ ดูเหมือนว่าจะฉลองศาลาเป็นงานใหญ่มาก งานที่หลวงพ่อปานจัดไม่มีมหรสพ ปี่พาทย์ก็ไม่มี ท่านบอกว่าท่านหนวกหู แล้วพระอื่นก็มาหมดแล้ว ถึงเวลาบ่าย 3 โมงเย็น พระมาหมด เวลาที่จะลงมือสวดมนต์เย็นก็ประมาณบ่าย 4 โมง หลวงพ่อจงก็ยังไม่มา ท่านก็ให้อาตมาไปตาม นายพันเป็นคนยวนเข้ามารับอาสา เอาเรือเร็วให้นั่งไป เขาเป็นคนขับ เมื่อไปถึงหลวงพ่อจงปรากฏว่าหลวงพ่อจงกำลังจะรดน้ำมนต์ผู้ชาย4 คนอยู่ที่วัดก็ขึ้นไปเรียนท่านว่า เวลานี้พระที่สวดมนต์เย็นมาครบแล้วครับ หลวงพ่อปานให้มาตาม ท่านก็บอกว่าประเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันรดน้ำมนต์ก่อน เดี๋ยวฉันไปทัน ก็เลยกราบเรียนถามว่า หลวงพ่อไปเรือจ้างน่ะ ช้าครับ กระผมเอาเรือเร็วมารับ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องหรอก ฉันจะเดินไป เรือมันช้ากว่าเดิน แหม่แต่ความจริงไปทางเรือไกลกว่าทางเดินประมาณครึ่งเท่า แต่ถ้าจะเดินจริงๆจากวัดบางนมโคไปวัดหน้าต่างก็ประมาณ4 กิโล แล้วเรือวิ่งประมาณ10 นาทีเศษ ถ้าเดินกันจริงๆก็ถึงชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมง เพราะไม่ใช่มีทาง ต้องเดินลัดทุ่ง เดินไม่ถนัดนัก ท่านก็บอกว่าไม่ไปเรือมันช้า ท่านจะเดิน ก็บอกว่าเรือเร็วขอรับ ท่านบอกว่าเร็วก็สู้ฉันเดินไม่ได้ ไปก่อน ในที่สุดท่านก็ขับให้มา เมื่อท่านขับให้มาก็ต้องกลับ เมื่อกลับถึงวัดบางนมโคแล้ว ก็ขึ้นไปกราบเรียนหลวงพ่อปานว่า หลวงพ่อจงท่านกำลังจะรดน้ำมนต์คนอยู่ นิมนต์ให้ท่านมาเรือท่านก็ไม่มา ท่านจะเดินมา อีกสักครู่ท่านคงจะมาถึง หรืออาจจะเย็นหน่อย พอต้องเดินลัดทุ่งมา พอหลวงพ่อปานฟังก็ยิ้ม หัวเราะชอบใจบอกว่า นี่เจ้าลิงดำ หลวงพ่อจงเล่นตลกกับแกเสียแล้วล่ะ แกไปดูบนศาลาสิ ก็เลยกราบท่านแล้วขึ้นไปดูบนศาลา ปรากฏว่าหลวงพ่อจงนั่งอยู่หน้าอาสนะสงฆ์ นั่งอยู่หน้าพระองค์อื่นทั้งหมด เพราะท่านมีอาวุโสมาก พวกพระครูพระราชาคณะที่ไปในที่นั่นไม่มีใครนั่งหน้าหลวงพ่อจง เพราะถืออาวุโสเป็นสำคัญ เว้นไว้แต่เข้าวัง เขาถือพัดพัดยศถือยศเป็นสำคัญ แต่ข้างนอกนี่เขาไม่ถือยศเป็นสำคัญ เขาถืออาวุโสเป็นสำคัญ ไปถึงก็กราบ ท่านก็ถามว่า มาถึงนานแล้วหรือ ก็กราบเรียนท่านว่า เพิ่งมาถึงขอรับ ไปหาหลวงพ่อปานสัก2 นาทีก็มานี่ ท่านก็เลยบอกว่า ฉันบอกแล้วไงล่ะ ว่าไอ้เรือน่ะมันช้ากว่าฉันเดิน เลยมานั่งสงสัยว่าหลวงพ่อจงนี่เดินยังไง หลวงพ่อจงเดินแบบไหน เรือไม่ถึง15 นาที แล้วหลวงพ่อจงกำลังจะรดน้ำมนต์เขา ยังไม่ทันจะรดเลย ขนาดมากำลังทำน้ำมนต์อยู่ กำลังจะรด แต่ว่าเรานั่งเรือเร็วมา ท่านมาถึงก่อน นี่แปลกใจ กำลังนั่งคิดอยู่ ถามท่านว่า แปลกใจหรือ ก็บอกว่า แปลกใจขอรับ ท่านบอกว่าไม่มีอะไรแปลก เพราะในพระพุทธศาสนา ถ้าปฏิบัติไปถึงขั้นเดินเก่ง และมันเดินเก่งทุกคนแหละ ถ้าปฏิบัติไม่ถึง มันก็ยังเดินไม่เก่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่